ไปแล้ว ไป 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 กินหญ้าอยู่ทางนั้นก็ได้จักคราวหนึ่ง วันนี้มาเดินกับแม่ๆ นะครับ ไปแล้ว ไป ไป เป็นการฝึกช้าง เอ้ย แป๊บนึง แป๊บนึง ฝึกก็ต้องมีกล้วยให้เขาด้วย เอา ไปแล้วไป ก็จะรุงๆ รังๆ หน่อยนะครับ แต่ขอก็ต้องถือกระเป๋ากล้วยก็สะพาย เอ้ย มาดิ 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 <coughs> ไปแล้ว ไป ไป ไปก่อน ไปก่อน เดี๋ยวค่อยกิน ไปแล้ว ไป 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 เขาขออยากกินเลย ถ้าเขาอยากกินเขาจะเดินมาขอ อ่ะ เห็นไหม ขออีกแล้ว ไป เอา ให้ก็ให้ เอา นี่ครับแม่ พี่ป้อมขี่แม่ฉาย ส่วนฟิล์มขี่แม่เพชร ตอนเย็นครับ ไป ไป ก็จะรุงรังหน่อย แล้วก็เคยได้เดินกินกล้วยประจำ ก็จะชินอยู่อย่างนั้น ไป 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 ไปหาแต่กล้วยอีกแล้ว มานี่ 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 มาเลย มานี่ มา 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 เขาเคยไปทางนี้ครับ เขาเคยไปกินหญ้า เดินกินหญ้า ไปฟิล์ม ขี่ไปอีก ไปอีก เขาเคยกินหญ้าตรงไหน เขาจะติดไปทางนั้นมากเลยครับ ช้างเขา นี่ครับ แต่ว่าเขาไปกัน เออ เออ แก้ว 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 เขาได้เดินกิน เออ ยื่นมาลองย่างเบิ่งกิน กิน ย่างมากินเบิ่งจักหน่อยหนึ่ง โอ้ สายไฟเด้อ เดี๋ยวข้ามสายไฟไปก่อน ฟิล์มระวังสายไฟด้วย เดี๋ยวไปอีก ไปอีก ไปอีก ปั๊มน้ำก่อน โทรก่อน ไป มานี่ มานี่ ปล่อยกินหญ้าก็ต้องระวังของเขาด้วยครับ อันตรายไป โน้มานี่มา เพราะว่าสายไฟ ท่อ ระวังครับ ไปทำของเขาแตก เฮ้ย ทำไมดำแท้ อ๋อ มานี่ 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 เดี๋ยวไปถืออันนี้ก่อน เพิ่งอาบน้ำมาเมื่อกี้ครับ ก็จะดำๆ หน่อย ดำกันทุกเชือกเลยครับ ว่าควาญช้างที่นี่อาบน้ำทั้งเช้าเย็น เช้าเย็นทุกเวลาเลยครับ ถอย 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 ไป มานี่ก่อน ไป เดี๋ยว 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 สายไฟ ไป พี่บอม ไปทางพุ้นนี่ สายไฟนี่ ย่านสายไฟ
ฟิล์ม เข้ามานี่ฟิล์ม
ฝึกควาญฟิล์มด้วย ฟิล์มก็มือใหม่ มานี่ เขาก็จะไปแต่ฝั่งนู้นแต่เขา ไปฝั่งนู้น ไปเลยไป ฟิล์มก็ควาญมือใหม่ด้วย ก็หัดควาญไปด้วย มา มานี่เร็ว มานี่เร็ว ไปแต่ทางพุ้น โอ้ย ตายแล้ว แป๊บหนึ่งนะครับ ไปฝั่งนู้นก่อน เอาอีกแล้ว ก็สิไปแต่ฝั่งพุ้นเลย วันนี้มีแต้นบ่พี่บอม มีติ เบิ่งน้ำครับ พี่นพพามาดูน้ำ ที่ตรงนี้เหมาะเลยครับ เขาน่าจะ แต่ก่อนเป็นสระอาบน้ำช้างครับ แล้วเขาลอกใหม่ ตรงนั้นก็น่าจะเป็นที่ชมวิว นี่ก็ ทีนี้ก็แบบเขาลอกเขาถมใหม่ดิน เขาถมดินปุ๊บหญ้าก็ขึ้น ขึ้นสวยเลยครับ เอ้ย เอ้ย ขึ้นสวย นี่ก็เหมาะแก่การพาช้างมากินหญ้าพอดี นี่ครับ แม่ๆ ขี่กินหญ้า ฟิล์มเห็นแต่เสื้อเลย เห็นแต่เสื้อ ไม่เห็นอันนี้คนเลย เสื้อสีแสด แต่ช้างก็สีดำเนาะ ช้างก็สีดำ เสื้อใส่สีส้มอีก แม่เพชร แก้วก็เดินนะครับ แต่ว่าแก้ว ฮะ ลึก แก้วเดิน เดินคนละรอบ แบบแก้วพ่อพาเดินครับ เดินใกล้ๆ ครับ แต่ก่อนไม่ลึกหรอก แต่ก่อนฟุกเดินไปถึงกลางสระได้ เดินกลางสระไม่จม กลางสระไม่ลึก แต่มันลึกข้างๆ เอ้ย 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 ตกเด้อ เอ๊ะ โอ้ไหม คนก็เสียวกันเลย แล้วก็กลิ้งตกลงไปแล้ว ฮะ เขาอันนี้ได้เนาะ เฮ็ดก่อสร้าง เดี๋ยวก็กลิ้งตก โอ้ ลึกแฮง นี่ครับ ลึก ลึกมาก แล้วก็จะมีนี่ครับ คอนกรีตไว้ช้างลงครับ สระนี้เขาก็ทำมาเพื่อให้ช้างอาบน้ำนะครับ โดยเฉพาะ เขานี่ก็ไปแต่ทางสายไฟเนาะ เนาะ มานี่มา ไม่ได้ขึ้นขี่ต้องคุมใกล้ชิดครับ แหม ตกเลย ต้องยืนคุม เดินคุมตามตลอด เพราะว่าผมไม่ได้ขึ้นขี่ เดี๋ยวก็ตก อีเสียวตกนี่ เขานี่ก็อยากลองแท้ๆ เลย เขานี่ก็ไม่กลัวเลยพี่น้อง ไม่ต้องจะกลัวหรอกพี่นพ มา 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 ไป ไป ไปทางนู้น ไปฝั่งนู้น ปีนไปฝั่งนู้นอีก โอ้ ลมเย็นสบายเลยครับ คอนกรีตรอบๆ นี้ก็น่าจะเพื่อแบบให้แบบคนมาวิ่งออกกำลังกายแบบนี้แหละครับ คอนกรีตที่เขาทำรอบๆ ดูช้างด้วยพอดี ไอ้ถนนตรงนี้พี่มิ้นน่าจะเป็นคนทำนะครับ ถ้าไม่แน่ใจ พี่นพไปแต่เสียวๆ เขา เขาก็ไปแต่ที่น่ากลัวเนาะ สูงๆ ชันๆ <coughs> เด็กผู้ชายนะครับ กินหญ้าลืมกล้วยเลยครับ ไม่เดินมาขอกล้วยเลย กินหญ้ากันทุกเชือก กินดีด้วยครับ ทั้งพี่นพทั้งแม่เพชรแม่ฉาย ครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ แม็กปิดคลิปไปก่อนนะครับ ค่ำแล้ว เดี๋ยวขอพากลับบ้านแล้วครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม